บ๊ายบาย พี่หนึ่งไปแล้วนะคะ
โอ้ยแรงแรงนะครับแรงนะครับ
พ่อ พ่อลูกพ่อโอเค
อุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ
สวัสดีครับเมื่อนี้พ่ออุ้มกับผ้าผมกับอิมนะครับเด้อ มา ออกกำลังกายนะครับผมด้วยการมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่โรงเรียนอันนี้คือพลขับของเราโชว์หน้าดูไม่กว่า เฮ้ย ไล่ อ้าวนักกีฬาของเรา
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้ะ
ฮะ
พร้อมแล้วจ้ะ
พร้อม อืมพร้อมแล้วมาเลย
มาเลยลูก
ว้าว
ใครไปได้ใครไปได้ยาวกว่ากันคนนั้นชนะนะ
ว้าว ว้าวว้าว เราจะถือกล้องยังไงไม่ให้สั่นนะครับผม ขณะที่รถเรากำลังซิ่งอยู่ ว้าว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 โอ้โอ้ยกล้อยกล้อยกล้อ โมเมนต์สเก็ตบอร์ดยกล้อได้สามล้อยกล้อแล้ว ว้าว ว้าว
บอลกับโมเมนต์อีแม่เนี่ยล่ะไป
อันแม่
จับมือหน่อยค่ะจับมือหน่อยค่ะอ่ะยกด้วยค่ะยกด้วยยกด้วยอึบฮึบฮึบโอ้โหไม่ต้องลงนะลูกไม่ต้องลงไม่ต้องลงไปเลยไปเลยไม่ต้องลงมามาช่วย
ถ่ายคลิปลูกสเก็ตบอร์ดมาแม่ยังเด แม่มามาสิ่ง
อึบไปเลย
โอ้ โอ้ตาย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 
ฮึบฮึบ
มากวางก็สิ่งเลย
ฮึบ
โอ้ยมือขับมือเดียวตั้งหัก เออ สาวส่งไล่เหรียญเสือบสเก็ต
แม่ไปเฮียนก็นี่อีก
ไปเลี้ยงกันนี่ไปเลี้ยงกันนี่เออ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  ไปเลยแม่งไปเลย
เลี้ยวหน่อยนะลูกเลี้ยวหน่อยค่อยๆไม่ต้องแรง
ว้าว
ย่อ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 ลูกย่อเออวู้ วู้ บ๊ายบาย พี่หนึ่งไปแล้วนะคะ
โอ้ยแรงแรงนะครับแรงนะครับ
พ่อลูกพ่อ พ่อลูกพ่อโอเค ไปเรากลับไปถ้าเห็นถ้าเห็นขึ้นรถมาไหนบ่
ไม่
มาขึ้นรถแม่ขึ้นรถแม่แม่ไปส่ง
โอเคเอาไว้นี่ เฮ้ยสบาย
เย็นปะ
เย็นจ้ะ
สบายปะ
สบายจ้ะ
สบาย
ไปขี่ล่างรถไฟ
<laughs>
เยี่ยม
เอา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 
เยี่ยมมาจ้ามาจ้ามาจ้ามาจะรู้
ต้องจับสองมือ อันนี้เขากำลังขึ้นนอนอยู่
ถึงแล้ว
โอ้โห มาด้วยความแรง
ดึบดึบดึบ เตรียมตัวโค้งขึ้นเลยนะลูก
โอ้โห
แม่พาไปจ้ะ
แม่ฟ้าไปเลยปะนะ อ้าวโอ้โหแม่ยกล้อเลย
โอ้โห พี่อุ๋มได้ไหม มาตามมาตามมา
ดู
ทูดที่มา พี่หลาไปรอบแน่แล้วนะลูก ไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยลูก ฮู้ฮู้ฮู้ ไปเลยครับตึงดึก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 เออเลี้ยวหน่อย อ๋อบอกมือใส่น้องหน่อยค่ะอ้าวมันมีรูไหมมีรูไหม เออไปไป เออย่อเข้าดูดูละออกกำลังกายขาน้ำได้ลูก ไม่ได้กิน เดี๋ยวมึงอ้วนท้องละอ่ะโยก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 อ่ะโยกโอ้โหได้แค่นี้นะครับ เหนื่อยไหม
บ่บ่เมื่อยหลายจ้ะแต่มันเหงื่อออกหลาย
โอเคไปใส่ เหงื่อออกหลายจังไหนท่านได้เห็นเหงื่ออยู่ มา
เปียก
พอไหมล่ะ
แม่พระแม่พระขี่ลอยรอบ
โอ้
หนึ่งสองไป
ย่านอีแม่ปวดมือจ้ะ
โอ้คือส่งแรงเหรอวะ
พวดแล้ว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 อ๋อโยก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  เลี้ยว โยกโยกโยก
โอ้ยอีไม่แซงอุ้มแล้ว
อ่ะโยกโยกโยกห้ามลงนะห้ามลงนะ ห้ามลงนะ ขึ้นนอนอะไร ยิ้มใส่ว่ายิ้มยิ้มยิ้มได้ไหมใส่ยิ้มมา ไปเลย ยิ้มสบายเนาะมีตัวซอยเนาะ อ่าครับพี่อุ๋มแซงไปแล้วครับเออเอาเขาป้าไปเห็นยัง มากลับขึ้นมาอย่าเป็นเขาป้า ไปโยกไปโยกไปลูกโยกไป
ว้าว
พี่อุ๋มไม่ดูแม่เลย
โอ้ยพ่อเวียน
กลับกันได้ละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย